สำหรับขันตั้งหลวงนี้นะครับก็จะประกอบด้วยธูปเทียนดอกไม้อย่างละหนึ่งร้อยแปดพระสงฆ์จะทำการขึ้นขันตั้งก่อนที่พิธีทุกอย่างจะเริ่มทั้งหมดเป็นการลำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์และประสิทธิ์ประสาทพรให้พิธีการวันนี้ได้เกิดความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังที่สุดครับ ในพิธีการเหล่านี้นะครับคนล้านนาจะยึดถือเรียกว่าตำรายันเทียนด้านในไส้เทียนเนี่ยจะเขียนอักขระอักษรธรรมล้านนาในเทียนแต่ละเล่มอักขระจะไม่เหมือนกันแม้แต่เล่มเดียวครับเพราะเทียนแต่เล่มมีชื่อกำกับทั้งหมด หนุมานเป็นทหารเอกของพระรามที่พระรามเนี่ยได้อวตารจากพระนารายณ์หรือพระหริรักษ์เนี่ยลงมาเพื่อจะมาปราบทศกัณฐ์ครั้งเมื่อเสวยชาติเป็นนนทกดังนั้นพระนารายณ์มีสี่กรก็บอกว่าจะลานรอนลงมาเกิดเป็นมนุษย์สองกรให้หนุมานเนี่ยมีหลายมือหลายกรดังนั้นหนุมานเนี่ยก็จึงเกิดมาเป็นทหารเอกสู้รบกับพระรามมีกายสีขาวเรียกว่าลิงเผือก สี่กรประการที่หนึ่งถือทองเป็นทองคำเพราะว่าหนุมานองค์นี้ชื่อหนุมานน้อยร้อยล้านประการที่สองจะมีจักรครับเพื่อไว้ปราบอสูรปราบหมู่มารทั้งหลายลำดับต่อมาก็จะเป็นตรีศูลครับอันนี้เป็นอาวุธติดตัวหนุมานอยู่ละอีกประการหนึ่งก็จะเป็นดวงจันทร์ที่จะเป็นการหาวเป็นดาวเดือนบอกว่าอันนี้หนุมานตัวจริงหนุมานตัวปลอมถ้าใครเป็นหนุมานตัวจริงจงหาวออกมาเป็นดาวเดือนหนุมานทำได้ลิงตัวนี้ทำได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นลิงตัวอื่นทำไม่ได้ดังนั้นเราจะเดินทางไปค้าขายจะเดินทางไปทำอะไรก็ตามขอชัยชนะตรงนี้ได้ประการที่สองขอเงินทองโชคลาภนะครับจะประทานทองประทานทรัพย์ให้อันประเสริฐที่สุดดังนั้นร้อยล้านจะบังเกิดขึ้นครับ